ดีบีมีสุขชีวิตสนุกสุขภาพดีอยู่ผมโยคณากรคงประทีปนะครับคลิปนี้เราจะพูดถึงคอลลาเจนนะครับถ้าพูดถึงคอลลาเจนแล้วทุกคนก็จะนึกไปถึงผิวอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วคุณประโยชน์ของคอลลาเจนมีมากกว่าเรื่องผิวนะครับเราอยู่กับอาจารย์โอครับสวัสดีครับอาจารย์โอครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์โอพูดถึงคอลลาเจน ทำไมหลายๆคนทึกนึกถึงแต่ผิวจริงๆคอลลาเจนมีประโยชน์ด้านอื่นไหมครับ
อ่ามีค่ะ ก็คือจริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยอ่าร่างกายเราเนี่ยสามารถผลิตได้เองด้วยบางส่วนนะคะ
อืม
แล้วก็อ่าจะได้รับจากอาหารอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี้ยก็มีอีกบางส่วนอย่างเช่นหนังหมู
ครับ
นะคะอ่าแม้แต่ตีนไก่
ครับ
นะคะ แล้วก็ อ่าหนังปลาทั้งหลายพวกเนี้ยก็จะมีคอลลาเจนอยู่ แต่ว่าจะเป็นคอลลาเจนในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะสำหรับประโยชน์ของคอลลาเจนเนี่ยนอกจากจะเรื่องของผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วจริงๆแล้ว
อืม
คอลลาเจนยังช่วยในเรื่องของข้อต่อกระดูกนะคะแล้วก็เส้นผมด้วยบางคนอันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ การที่เส้นผมเรายืดหยุ่นได้ดีเนี่ยคอลลาเจนก็มีส่วน
อืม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 
นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้หญิงทั้งหลายไปเข้าร้านทำผมเนาะแล้วเขาบอกว่า ทำทรีทเมนต์คอลลาเจนไหมเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นเป็นอีกประโยชน์หนึ่งคือเติมคอลลาเจนเข้าไปในผม
อืม อ่าทีนี้เวลาเราจะไปเลือกซื้อล่ะครับเพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับเลยว่ามีหลายแบรนด์มาก
เยอะมาก ใช่ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าเจ้าของแบรนด์เองก็ตั้งใจผลิตมาให้ดีที่สุดแหละแต่การจะเลือกซื้อสำหรับผู้บริโภคควรเลือกซื้อแบบไหนดีให้เหมาะกับเราไม่ว่าจะเป็นผิวหรือเป็นข้อ
ใช่ อ่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราเวลาเราไปซื้อคอลลาเจนเนี่ยเราจะดูที่อะไรก่อนปริมาณ
ครับ
ใช่ไหมคะ อ่าจริงๆแล้ว เราต้องดูปริมาณ คือดูก็ดูได้นะคะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยปริมาณส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมขึ้นไปจนถึงหมื่นกว่า
อืม
สองหมื่นสามหมื่น
ครับ
อะไรก็ตามนะคะ ซึ่งจริงๆปริมาณที่ร่างกายต้องการเนี่ยจริงๆกินเป็นซองที่เขาบอกเนี่ย หมื่นมิลลิกรัมอันนั้นถือว่าเพียงพอนะคะไม่ได้จำเป็นจะต้องกินมากกว่านั้นเพราะเราอย่าลืมว่าร่างกายเราสามารถสร้างเองได้ส่วนหนึ่ง
อืม อืม
นะคะก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องกินให้โอเวอร์วันหนึ่งกินซดวันละกระปุกไม่ไม่ขนาดนั้น
อืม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 
นะคะ แต่ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะเลือกซื้อยังไงนะคะ ปัจจัยในการเลือกซื้อเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายหนึ่งเราดูแหล่งคอลลาเจนก่อนว่า ส่วนใหญ่แล้วคอลลาเจนที่มีขายกันอยู่ในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ย จะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะในปัจจุบันเป็น
อืม
marine คอลลาเจนอย่างเงี้ย นะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยจะค่อนข้างมีขนาดอนุภาคที่เหมาะสมต่อการย่อยและการดูดซึมของร่างกายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะใช้ปลาทะเลน้ำลึกเป็นแหล่งคอลลาเจน เนื่องจากว่าทั่วโลกกินได้นะคะ เพราะเราอย่าลืมว่าบางศาสนาเนาะเขาจะมีหลักความเชื่อของเขาอยู่แล้วว่า
อืม
ถ้าเป็นแหล่งคอลลาเจนจากหมูเขาไม่กิน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหันมาบริโภคคอลลาเจนจากปลาทะเลแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  ทีนี้เราจะต้องกินคอลลาเจนตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่
อ่าช่วงอายุเท่าไหร่จริงๆมันก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยก็กินได้ค่ะในสำหรับกรณีที่บางคนไม่ชอบกินอาหารแบบที่มันเป็นแหล่งคอลลาเจนนะเนาะหมูไก่
อืม อืม
หนังหมูหนังไก่หรือหนังปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะก็อาจจะต้องกินคอลลาเจนเพื่อเสริมเข้าไป นะคะหรือถ้าใครที่เริ่มมีปัญหาเรื่องข้อต่อเรื่องกระดูกหรือแม้กระทั่งอยากให้ผมสวยอย่างเงี้ย ก็เริ่มกินได้เลยค่ะ
อืมเราก็ต้องดูว่าคอลลาเจนนั้นเป็น type ไหน
ใช
ที่เหมาะกับ่ผิว type ไหนที่เหมาะกับข้อแล้วก็กระดูกนะครับคนขายเขาจะบอกอยู่แล้วแหละว่าของเขาเป็นประเภทไหนนะครับทีนี้เราก็ต้องเลือกทานให้ถูกนะครับแล้วช่วงไหนที่มันจะเริ่มไม่ไม่ค่อยทำงานและไอตัวผลิตคอลลาเจนเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ขึ้นไปฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม ก็สักบางคนก็สามสิบต้นๆก็จะเริ่มแล้ว
เหรอ สามสิบเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้ว
อ่าเริ่มแล้ว บางคนเด็กกว่านั้นก็มี
คือจริงๆมันจะมีหล่อลื่นเนาะตรงตามไขข้อ
ใช่มีมีน้ำในไขข้อ
บางคนแก่ไปต้องไปผ่าตัดบางคนอาจจะต้องไปฉีดเข้าไป
ค่ะ
แต่ถ้าเราเริ่มทานตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ย เราก็จะไม่ต้องไปไปเสี่ยงต่อการผ่าตัดในอนาคตหรือไปฉีด
ก็โอกาสเสี่ยงก็จะน้อยลง
อืมอืมอืมนะฮะข้อไม่ใช่แค่ข้อเข่าเท่านั้นข้อทุกข้อในร่างกายถูกไหมฮะอาจารย์
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ข้อต่อทุกข้อเลย
อืมฉะนั้นอยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงสำหรับคนที่จะเลือกซื้อในปัจจุบันสำหรับคอลลาเจน
อ่าสำหรับคนที่จะเลือกซื้อนะคะก็ต้องดูว่าร่างกายเราเนี่ยมันมีเรื่องไหนที่ขาดเราต้องการกินเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายเราสามารถผลิตเองได้อยู่แล้วในช่วงวัยนั้นเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องซื้อ
อืม
นะคะเพราะว่าอาหารเสริมพวกนี้มันมีราคามีมูลค่าของมัน
อืม
นะคะอาจจะไม่ได้จำเป็นตั้งแต่วัยนั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเออเราเดินแล้วเริ่มมีความขัดนะคะข้อต่อกระดูกอะไรเราเริ่มไม่ไม่แข็งแรงแล้วอันนี้ก็เริ่มจะหาซื้อคอลลาเจนเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้ต้องการกินในปริมาณที่มากนักนะคะแล้วก็อีกอย่างเวลาเรากินคอลลาเจนเนาะ อ่าก็ควรจะทานคู่กับกลุ่มน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีนะคะเพื่อเสริมการย่อยและดูดซึมเข้าไปด้วย
ครับ อ่า อ่าแล้วทีนี้คอลลาเจนจะมีแบบเม็ดกับละลายน้ำแบบไหนดีกว่ากันครับ
เม็ดกับละลายน้ำจริงๆก็ไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ
อืม
ขึ้นอยู่กับปริมาณคอลลาเจนที่มันอยู่ในนั้นมากกว่า
อืม
คือพอดีว่าเวลาไม่ว่าจะทั้งอัดเม็ดหรือจะทำเป็นผงละลายน้ำเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คอลลาเจนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ครับ อ่า
มันจะต้องมีส่วนผสมอื่นๆที่ทำให้ขึ้นรูปเป็นเม็ดได้หรือว่าอ่าสามารถละลายเป็นผงได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออาจจะขึ้นอยู่กับความสะดวกในการทาน
ใช่ค่ะ
อืม